ครับที่นี่ของสหกรณ์หนอง หนองครกนะครับ เป็นสหกรณ์ผลิต เสา เสา ข้างถนน ที่ไปติดตั้ง ที่ถนน ขอบถนนทางหลวงนะครับ การผลิตไปดูการผลิต ของ ด้านในครับ
ขั้นตอนแวบเดียวหยุดคิดไม่ได้เลย โทษใจเจ้ากรรมนะโมพุทโธหน้าเธอลอยมา สวดจบก็แล้วกำหนดลมแล้วเข้าออก
นี่ครับ คือการผลิตเสา ของ การผลิตเสา ถนนของถนนทางหลวงครับเป็น ผลิตจากยางพารานะครับ ดูครับ ขั้นตอนในการผลิต
ปล่อยมันไปทำใจให้ว่างคิดฟุ้งซ่านเวลาจะลบมันเองแต่มันไม่ง่ายเธอ
การผลิตเสา ข้างถนน ทางหลวง เพื่อส่ง ให้ทางหลวง ครับ ดูครับ นี่ครับคือการผลิตเสา เครื่องผลิต
โทษใจเจ้ากรรมนะโมพุทโธหน้าเธอลอยมา สวดจบก็แล้วกำหนดลมแล้วเข้าออกก็เธอ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เดิม
ผลิตส่งให้ทางหลวง ถนนทางหลวงครับ
หากเธอคนนี้เฝ้าคอยหลอกล้อมรบกวนหัวใจ
นี่ครับขั้นตอนการผลิต
โทษใจเจ้ากรรมนะโมพุทโธหน้าเธอลอย